ครับขออภัยนักกีฬานะครับ ก็ ผู้ที่พลาดหวังจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับ เราก็เปิดดิวิชั่นสองให้ท่านได้เล่นนะครับ มีเรือ สามลำแล้วกันครับ เอาไว้ให้ดิวิชั่นสามหนึ่งลำนะครับ มีเรือทั้งหมดสามลำนะครับดิวิชั่นหนึ่งมีเรือทั้งหมดสี่ลำนะครับ ค่าสมัครสองร้อยบาทนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ สมัครได้เลยนะครับ ก็เอาคู่ให้พอเหมาะนะครับ อย่าแพ็กกันนะครับ ก็ถ้าเกิดให้ดีก็คู่เดิมดีที่สุดนะครับ เราเล่นเปตองกันฉันพี่น้องนะครับ ก็อย่าให้แข่งจนเกินไปนะครับ ก็การจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ ผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็จะนำกลับไปปรับปรุงแก้ไขในการจัดการแข่งขันของครั้งต่อไปนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกทีมงานนะครับ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเปตองการกุศลระดมทุนนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ก็มีผู้ให้การสนับสนุนนะครับ หลายท่านด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่ยนามท่านด้วยนะครับ
มันต้องขึ้นมาบนนี้ เบียดขึ้นไหม เบียดเออ
สองแล้ว มาสองขาดสองขาด
ผมเล่นเล่นลูกใหญ่กันทั้งคู่เลยดู
สาม สามได้ครับสามได้ เอาสี่
ใจเฉย